โอเคค่ะเพื่อนๆและตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าร้อนน่ารักหน้าเราอีกแล้ว จัดกันสักหน่อยใน Bikini paradise เพื่อนๆจ๋า มาเจอกันอีกแล้วโอ้โห วันนี้บอกเลยว่าหาดทรายสวยนะหาดทรายสวย ตายก็มาวันนี้ หน้าร้อนต้องไปทะเลหน้าหนาวต้องไปขาวจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ถ้าไปทะเลคือไหม้เลยนะ ผิวไหม้เลยนะเพื่อนๆนะ อากาศร้อนเกินนะจ๊ะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะกินอาหารก็เลือกดีๆหน่อยซอยจงซอยจุก็ เบรกไว้ก่อนแล้วกันนะคะช่วงนี้หน้าร้อนนะเพื่อนๆนะ ยังคงนิ่งอยู่ <laughs> เฮ้อทำไมนิ่งจัง แจ้งเวลากันนิดนึงช่วงนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะจ๊ะ ขอเกมเร็วได้ไหมเพื่อนๆมีดินเนอร์ดินเหนียวต่อนะเนี่ย ขอเกมไวได้ไหมวันนี้มีดินเนอร์ดินเหนียวต่อนะวันนี้นะ วันนี้กะเลี้ยงดินเนอร์เลยนะจ๊ะจ่ายเองนักเลงพอด้วย <laughs> แต่ต้องแตกแล้วนะนาทีนี้นะ เมื่องั้นก็ต้อง <laughs> อเมริกันแชร์นะเพื่อนนะ มา อย่างนิ่งอยู่บอกว่ามาก็ต้องมาสิจ๊ะทำไมไม่มาล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับเนี่ย ว้าวแล้วเพื่อนๆโอ้โหนี่เงียบไปนาน ว้าวแล้วตอนนี้ ว้าวเริ่มมาแล้วหนึ่ง ว้าวเริ่มมาแล้วนะหนึ่ง ใจชื้นขึ้นมาหนึ่งละ เฮ้ย ขอสัก 2-3 ว้าวได้ไหม แบบว้าวว้าวว้าวอ่ะได้หรือเปล่าจ๊ะ มาอีกแล้วมาอีกว้าวหนึ่งแล้ว แต่ไม่ค่อยบึ้มบ้าม ยังได้อยู่ยังไปเรื่อยๆได้อยู่นะไม่ว่ากัน แต่รีบหน่อยก็ดีนะจ๊ะวันนี้พี่รีบ สาวเซิร์ฟก็เข้าได้เข้ามาได้มา ขอสัก3สาวเซิร์ฟนะ เรียบร้อยขออะไรได้อย่างนั้นนะ จัดให้ตามคำขอเลยบอกขอสาวเซิร์ฟ สาวเซิร์ฟก็มาจัดให้เลย อย่าบอกว่าสาวเซิร์ฟ double shot หรือเปล่า อีกหนึ่งเท่านั้น โอ้โหเรียบร้อยดิเกลือไปสิจ้ะ วันนี้มาภาคพื้นทะเลก็จะเค็มๆนิดนึงเพื่อนๆ โอเคไปต่อ โอ้โหรู้สึกว่าจะเค็มจริงอย่างที่เขาบอก ขอแบบทะเลหวานได้ไหม ไม่ขอทะเลเค็มขอทะเลหวานได้ไหมเพื่อนนะ โมโหแล้วนะตอนนี้นะ เอาสิเอาสิเอาสิ เลือดมันขึ้นหน้านะจ๊ะอากาศมันร้อน ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่รีบนะ พี่บอกแล้วว่าพี่รีบ ทำไมสาวๆไม่เข้าใจเลย ทำไมไม่เข้าใจจอร์ดเลย ยังเงียบอยู่ได้ พี่ใส่ยับนะอุ้ยมาสิ มาสิ ยับมายับกลับไม่โกงเอาสิ คิดว่าก็ ถ้าไปต่อก็ยังไงอะ จะถึงเป้าไหมถ้าไปต่อ โอ้โหมาขนาดนี้ก็ต้องเอาให้ถึงเป้าแล้วกัน นะเพื่อนๆนะ ขอเถอะ ออโต้ไปยาวๆจ้า เมื่อกี้ใช้ฝ่ามือพิฆาตแล้วแบบเจ็บปวดเหลือเกิน รัวๆไปแล้วหนึ่งช็อตนะขอออโต้ยาวๆกันไป มีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยอ้าว วันนี้ที่รอคอยเพื่อนๆจ๋ารายการก็มานะ คลิปเมื่อกี้จัดหนังไปคลิปนี้ขอจัดรายการแล้วกัน เฮ้ยยังไงเล่า มาน้อยแต่มานะ ต้องมาแล้ว อ้าว อ้าวยังไงนิ่งเลยอ้าว อ้าวยังไงพาใจแป้วโอ้โหโอเคปิดจบสวยๆ นึกว่าทะเลจะมีแต่ความเค็มซะแล้วเพื่อนๆนะใจหายแวบเลยใจหายแวบเลยบอกเลย มันกันไปสนุกสุดเหวี่ยงกับสาวเซิร์ฟนะจ๊ะ แก๊งสาวๆบิกินี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องเลิกแล้วกันนะเกินคาดเพื่อนๆจ๋าฝันที่ไม่กล้าฝันนะจ๊ะนะแม่สิตางก็มาแล้วตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะเดี๋ยวจะยาววันนี้ไฟเยอะเหลือเกินแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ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 